วิญญาณนะครับหลวงตาหรือผีทั้งหลายแหล่นะครับ จะได้บุญจากเราจากวิธีการใดบ้างครับ
ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา กรรมฐานเนี่ย ได้จากความสว่างของจิตเรา
หมายถึงว่าทุกดวงวิญญาณเขารู้ไหมครับหลวงตาว่าอันนี้คือแสงสว่างนี่คือบุญอันนี้คือ
รู้ดิในโลกวิญญาณมันไม่มีกลางวันกลางคืนนะ มันอยู่ด้วยความมืดกับความสว่าง เทวดาเนี่ยไม่มีกลางวันกลางคืนนะทุก
ครับ
ถ้า ยุคนี้นะยุคเนี่ย โอ้ ตั้งแต่ดาวดึงส์ยันไปพรหมนะสว่างไสวนะทุก
ครับ
เพราะอะไรรู้ป่ะ ไม่เกิดมันรอพระศรี
อืม
มันก็เลยโอ้โหสุดลูกหูตา
ครับ
ถ้าเลยไปแล้วก็ เหลือน้อยลงละมันไม่เกิดแล้วไง
ครับ
เหลือน้อยลง <laughs> เทวดาน้อยความสว่างในภูมิแต่ละภูมิก็ สว่างน้อยนะ
อืม
บางยุคมีพิมานอยู่ไม่กี่หลัง มองมามนุษย์เมื่อไหร่มันจะขึ้นมาอยู่เป็นเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
มันลงไปทำไมข้างล่างอะไรประมาณ <laughs> การเวียนว่ายตายเกิด สังสารวัฏ <laughs> การ ทุกลมหายใจเข้าออกเนี่ยเกิดเกิดเป็นตายอยู่เนี่ย ทุกลมหายใจเข้าออกเนี่ยกำลังเกิดกำลังตายอยู่เนี่ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่นะ ท่านเรียกสังสารวัฏถูกแล้วล่ะ
ครับ
การไม่มีที่สิ้นสุดนะ เพราะฉะนั้นฝึกไว้จะได้เตรียมตัว จะได้กำหนดได้ จริงๆแล้วหลวงพ่อท่านสอนหลวงตานะชาตินี้ให้เวียนบนนะ ถ้ายังจะเกิดอยู่นะ ให้ปิดอบายภูมิให้ได้ให้เวียนข้างบนนะ ตายก็เป็นเทวดาหรือพรหมเนี่ยจากมนุษย์เทวดาพรหมมนุษย์เทวดาพรหม อย่าไปเวียนล่าง ฝึกเอาก็แล้วกัน มันก็จะมีความรู้สึกแล้วเราเวียนบนแล้ว <laughs> ไม่ใช่มีความรู้สึกว่ากูจะไปไหนก็ได้เนี่ย <laughs> เพราะไปโดยกรรมไง
ครับ